เอาไปเลย
อ่ะ
เอาไปแล้ว
น่าจะอ๋อแบบยาวๆสั้นๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่เขา
ใส่ไม่เชื่อ เอามานะ ด้วย ใส่ของเรา คนกินเลยเอามา
นะ
เอามันแหละ
ก็ยังกินได้
เอามันก็กิโล เอาคนแล้วเดี๋ยวเรามันไป
หาดู
ที่กับยังไงก็กินนะ
ไม่เป็นไรเลย
ก็เด็ก
เด็กชอบ
มันเด็กกินคน
เด็กชอบกินกล้วย ใช่เหรอ ที่ต้องไปหามันเห็นไหม
ที่น้องดังหลัง
ใส่หัว ไหนติ๊กตัก
น่าจะมันตก
ตกนอนไปทำอะไร เดี๋ยว ทำอะไร
มันก็เลย มันคนเลย
จนเข้าไปยี่ห้ออะไรที่มันจะไม่เสียงดัง ก็เห็นไอ้คือวัฒนธรรมพวกเลย นี่มา เมื่อก่อนเนี่ยคือ ครั้งแรก ครั้งแรกเลี้ยงขึ้นที่บ้านไหนด้านนี้หลังแรก เงียบจริงๆเลยไม่ได้ยินเลย ยี่ห้ออะไร ผมไปยินกระดังการไม่รับปั๊มเลย รู้กันบนเลย ปั๊มดีก็ข้างหลังนะตำรวจ
แล้ว
โอ้โหครับตื่นมาตักหาเช้าก่อนนี่เขาไปทำงานนี่หมดตอนเช้า
อะไรก็คือไทย อืม นะคือไง คือ ไม่รู้ซะนั่นเลยแต่เอากินเอง ไม่เอา
อ๋ออีเมลเขาแบบไหนอ่ะไม่ใช่ที่สองขอคุณ
สองอันเยอะแต่เอาไปสอง สองอัน
ตอนกบกันเลยนะ
โอ้ยมันเอาเอา
ไม่ตากเลยค่ะ คือคือมามาตก
มันขึ้นก็มัน ซื้อมันนะ ไม่ใช่ต้องเลย
เมื่อ
ไม่ใช่ละว่าบอกเขาไหมนะ
อะไรทุกอย่าง บนโคบนโค
เดี๋ยวที่ไหลแล้ว เป็นเองเป็นว่าต้องคนเลยบอก เราขายปืนก็จะ
อืมเอาอะไรลองอ่ะ
เอาที่เงินแตงมา
วางนี่เลยหมอ
วางแหละแล้วใส่ซึ่ง
นี่ไหมมันคือตองเอาเนี่ย นี่กบ
แบบไหน
นี่เอาไว้เนี่ยดูเดี๋ยวนะนี่เนี่ย
ก็ต้องจริงจังนะ
จานจาน
ไม่เดี๋ยวจัง มาเอาตรงแค่สามเอาไม่ใช่ครับ
นี่เช็ดยัง เช็ดยังไม่ตามผม
ไม่
ก็มาก็ไปงอนมาช่วยดีตอนนี้มาช่วย
เขาไม่หรอ
ปกติปกติ
ที่ทำเงินมันอ่ะมัดจะมีมันไหน เอาตามไปบอกว่าเรา
มีเขาไปที่บ้านกัน
ไม่ว่า ปั๊บนี่เออ ไปวันวัน
นี่ไปมา
มาประมาณนี้ ลองมาแบบ ลองลอง เราหนังหอขายเทเทหอละครบยี่สิบก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวติดใส่ ยี่ห้าบาทยี่สิบบาทยี่ห้าบาท
นี่อันนี้ครบไหมนะ
ครบแล้วยี่สิบห้าบาท
น้ำทำขายมา
คุณแม่
สาวบ้านค่ะ ทำหาบ้านสาวไปนั่งหอขาย
ไม่เจอตลาดปากน้ำอ่ะเดี๋ยวคนแก่แก่นะ เข็นมาขายเลยแล้วก็ไม่ตลาดเลยก็ไปยี่ห้าบาท ใหญ่
แต่จริงก็ย้าย
งอด้วยนะ ยิ้มไปด้วย ก็มีที่ ตรงบางนาก็เป็นที่เจอที่ซื้อมายี่สิบบาทก็เลย
มีถ้าไปตองแพงมาทำ
ไม่ตองก็แพงมะพร้าวก็แพงเนาะข้าวเหนียวก็แพงก็ต้องหอได้กิน
แต่หญิงก็นี่ที่แพงใหญ่เลยนะ
อืม
ตอนนี้
ก็หอได้กิน
ตอนที่เหนียวถูกขายแพง
ซื้อเป็นค่ะ ขนมบาทแล้วก้อนถุงละห้าบาท แล้วนี่ที่ถุงใหญ่น้อยใหญ่ที่สุด บางคนเขาก็ขายราคาเดิมสิบบาทแต่ว่าน้อยนะ สิบบาทก็แทบจะ แล้วนี่ก็กลายเป็นถุงละสิบบาทสิบห้าบาทบัวลอยไข่หวานก็ยี่สิบ
คือกินเหนียวเราทำระยะไกล ทำทานทางที่
คนไม่กลัวมันตาย
ไม่มีไอ้ติ๊ก
ได้บัญชีเลย
ก็ก็เหลือ
ไม่ติดนี่มั้ง
แล้วแล้วก็ไปเสียอะไรเป็นกระมังเลยแบบสิ
ไม่หรอก
ได้ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเหนียวเกิน
โอ้ย ไปตองไม่เหลือน้อยจริงเนี่ย
นู้ตาหน้านี่รู้สึก
ดูไปตองแต่ก็เรียกกันดีกว่า นี่ก็ขายอะไรขายตลาด
ขายตลาดนะ เห็นเขาของที่อื่นชอบมันขาย
นี่แกตัดไป
เจ้ามันไม่ได้ขาย
อะไรอย่างเงี้ย
ขายก็จะดีหน่อยหน่อยยังค่าตลาดอ่ะ
ของก็แพงนะแต่ละคนก็เยอะ อะไรเงี้ยก็ มาล่าช่างซื้อมาล่าลูกก็สามสิบนั่นเลย ส่ง
เขียนเมนูเลยนะ
ส่งไปเลยฮะมาล่าสามสิบแครอทบัวละสิบห้ามันก็โลพักแค่เจ็ดสิบห้าบาท
อืม ใส่ส่งไปขาย
ครับผม โลห้าสิบบาท ถูกมานะโลห้าสิบบาท นิดขนาดนี้นะคะ มีสิบสามสิบขนาดเดี๋ยว ตอนตอนไปก็ไม่ยอม มีไปทำอย่างอื่นทำไม
ไป
มันต้องเรือน้ำมันหายตั้งกี่แสนที่เนาะ
ไว้ สองแสน
ของไอ้มาทำอะไรไม่อยู่
ก็บอกใหญ่ๆโตๆแล้วคนเล็กๆคนรุ่นเล็กๆคนนั่นๆคนนั้นไป
เออเนี่ยนี่แหละ
ไม่มันหาย
อืม
ทีนี้คุณกันลักออกมา
ลงคอไข่มันก็รู้
มันก็รู้กันมันพอ ที่จริงนี่เทียบกันเท่าไหร่ ที่มันมันเป็นโลมัน
ที่พันจะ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 บันไดที่จะจะตั้งกันได้ คนแก่โอ้ย สักพันมันยังให้ได้เลย สามพันก็ได้จ้ะ เฮ้ย
ไอ้สารยังบอกไปกูว่ารีบไอ้เด้อรอเอาเงินไม่จำไม่จำไปก่อน
เงินมันอยู่กับเงินแสนเลย
ไม่อยากคน
ก็จะพูดไว้อย่างนี้ตอนหาเสียง
เออ ผมทำไม่ได้แล้วคือ
เอาตาให้
ของขวัญ
มันจะทำไม่ได้ได้ก็ตั้งตั้ง
เก้าเก้าไก่นี่เขาจะทำให้ได้ถาวรคนละสามพันพวกมันเลี้ยงชีพคนสูงอายุนี่
น้องสักสามพันเลยค่ะ
ถ้าได้สามพันทุกเดือนทุกเดือนเราก็สบายไม่ต้องทุกข์ร้อนอะไรเท่าไหร่
แก
มันหาคนคนแก่เนี่ยสูงอายุเยอะมันก็ไม่คิดที่ที่สูงอายุที่มันตายมันเยอะไม่คิดว่ามันจะมามีเข้ามาเรื่อยเลยไงคนสูงอายุอ่ะพอหมดอายุก็ตายตายกันเยอะเนาะ
มันน่ะ มันพูดไว้
ตายเลย
เออมันพูดไม่คิด
ทำเออพูด
มันก็ลดเรื่อยเนาะ
มันก็ลดเรื่อยอ่ะ
ไม่คิด
ตายทุกวันอ่ะ
พูดไม่คิดไว้ตอนนั้นน่ะ
ใช้มันได้ทุกตายทุกวันอ่ะหาคนสูงอายุเยอะมักเนี่ย
ตายทุกวันนะเนาะ ที่มันกินมาถ้าคนสูงอายุ
มาให้ พูดเราทำไม่ได้
คนแก่เราทำงานทำไม่ได้เลย
แล้วก็อย่างเงินลุงตู่ก็เอาไปทำอะไรจะหมดเงินหมดคลังนั่นน่ะ ลุงยุคลุงตู่
โอ้วันโอ้แม่
โอ้ลุงตู่หาหาเงินไม่เป็นก็จะใช้อย่างเดียว ทหารหาเงินไม่เป็นก็จะใช้อย่างเดียว
นั่นเราก็ยังบริหารได้ไงก็ไม่
เป็นนายกต้องเป็นพวกธุรนักธุรกิจเองนี่ยังตัดสินที่แรกแต่ว่า มันหมุนได้นะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ย
ไอ้นี่แหละธุรกิจโดยตรงไอ้ในเศรษฐาเนี่ยไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
มันมันเหมือนว่า เหมือนว่าเช็ดตูดให้เขาไงมันก็ยักไปหน่อย เหมือนเขาขี้ไว้ไม่ได้เช็ดตูด
ลงแล้ว ลงส่วนมา
ฮะ
ลงส่วนมา
ก็ดูดูตอนนั้นหน่อยที่ชวนทำไว้น่ะ ที่ตอนนั้นในชาวลิตทำไว้ที่เงินบาทลอยตัว ที่ชาวลิต พอชาวลิตทำไม่ได้ลาออกไปชวนมาต่อไอ้ชวนนี่นักเข้าไปชวนทำอะไรไม่เป็นเลย
ไม่ไม่ตายได้เสียเลย
ไอ้ชวนก็มาวันนั้นมามารับ
เราก็ไปลงก็มันตีไป
อะไรแบบว่า ไม่ไม่ได้เขาเหลือกมาโดน เขาแต่งตั้งมาให้ดูแลสถานการณ์อะไรมา ต้มยำกุ้งถ้าไม่ได้ทักษิณมันบ้านเมืองจะเป็นไงขนาดนั้นล่มสลายขนาดนั้นนะ
ไอ้อ่านจะโกงเตะที่หายไม่อยู่เลยนะ
นะ
ทักษิณเนี่ย
เขาโกงมันก็มันมีมันมีผลประโยชน์อะไรที่แบบว่า
มาแล้ว เรามาแล้วเราไปแล้วมาเราไปไปก็ทำ
มันเอื้อตำแหน่งเนี่ยมันก็ไปเอื้อให้คนที่ทำอะไรมันก็มีมันก็มีมั่งถ้าเขาเป็นทำให้ประชาชนรู้กินได้
กระโถ เจ็บรักกระโถนะหรือเจ็บกระถิ่นนะ ถ้ามีกระโถกับใจเลย เป็นด้วยก็มาจำเนิน
ไม่เลิกใครเลยเลิกตัวเอง
ไม่รักอะไร
มันไม่มันไหมนะไม่ขึ้นมัน
ต้นนะ แล้วมาเลยได้ไขมันขึ้นอ่าลุกนะ
เคยเอาไป
พอแล้วมาแล้วที่คนก็นะมันจะที่บ้าน มันแบบบ้านๆมันแบบภาคใต้ รสชาติ
อ๋อดอกเองเลย ใช้กันเลยใช้เลย
นี่แหละอ๋อแหละ
ถ้าใหญ่ก็ไม่ถ้าทำแบ๊ใหญ่ก็ต้องทุ่มนั่นต้องเทไปเลยไง
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อย
กล้วยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะ
อืม
ๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
แล้วไม่ครบคน
น้อยน้อยครบแล้ว
ไม่ได้เยอะ ไหนเสีย เดี๋ยวเห็นไหมอยู่
ใหญ่ใหญ่
ตัววันทำนานเมื่อไหร่แล้วนั่น หนูว่าไปมีมนต์พระเขาจะเลี้ยงนี้ทำบุญให้ตัว เขาบอก ไปโดนทับแล้วป่ะ
หมดแล้วนะ
อืม ไม่นำไปหาที่โดน
เดี๋ยวผมกินเท่าไหร่เดี๋ยวผม
ก็ไม่รู้นะย้อนรถบอกผมครบร้อยไม่ผลไม้นะไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไหนเราไหนเราไหนนะ
ฟังโอ้ยช่วยแล้วมาเลย
อันป่วยเนี่ย เคยยังปูอยู่
สั่นใหญ่
มันไม่ดูแล้วไม่ทันล่าง ฉันอยู่ทางเดิน
เพชรไปมา
เอาไปก่อนมันมันเลย